มาตรวจสอบสภาพอากาศกันนะคะ คืนนี้ต่อเนื่องวันพรุ่งนี้พื้นที่ตอนบนมีฝนเพิ่มนะคะ ต้องเฝ้าระวังทั้งน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วย ติดตามกับคุณจันทิมาศิลชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ ฝนยังไม่แผ่วค่ะ ตอนบนฝนกลับมาเยอะนะคะ เรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากต้องระวังกันให้ดีค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะเป็นพื้นที่ที่มีฝนมากที่สุดนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนหนักถึงหนักมากนะคะ ต้องเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดี จะเป็นพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลของร่องฝนไปเต็มๆค่ะ เพราะว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ ร่องฝนกำลังแรงลงมาพาดผ่านนะคะ อยู่ในพื้นที่ของภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน และพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ ที่อยู่บริเวณอ่าวตังเกีย และลมมรสุมตอนนี้ยังมีกำลังแรงต่อเนื่อง ส่งผลภาคเหนือค่ะ มีฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนหนักถึงหนักมากในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ฝนเพิ่มขึ้นนะคะ ตกได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากที่หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคกลางค่ะ ฝนก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะ จะตกได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนหนักที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี กรุงเทพมหานครกลับมามีฝนตกหนักนะคะ พื้นที่ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคตะวันออกมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนหนักที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และที่ตราด ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนหนักที่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลคลื่นสูง สอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร แต่ถ้ามีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ จะเป็นฝนหนักที่ระนอง กระบี่ ตรัง และสตูล ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาทะเลยังสูง สองถึงสาม เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ รู้ก่อนเตรียมตัวก่อนผลกระทบย่อมน้อยลงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ